สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC หวยอาจารย์นะคะ มื้อนี้อีหล่าพารวยกะกลับมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้อง FC ของเฮาอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังหวยออก วันนี้ก็คือวันที่ 1 เมษายนนะคะ พุทธศักราช 2567 นะคะ หลังหวยออกอีหล่าพารวยกะมีหวยอาจารย์งวดต่อไปมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ของเฮานะคะ แต่ว่าก่อนอื่น ก่อนที่จะไปเบิ่งหวยงวดต่อไปนะคะ กะมาเบิ่งหวยงวดนี้ก่อนนะคะ หวยที่อาจารย์เพิ่นให้มางวดนี้แตกนะคะ พ่อแม่พี่น้อง แตก แตกบนแตกล่างนะคะ อีหล่าพารวยกะขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามหวยอาจารย์นะคะ ที่ติดตามหวยอาจารย์แล้วถูกหวยนะคะ ถูกหวยนำหวยอาจารย์นี่กะ อีหล่าพารวยกะขอแสดงความยินดีอีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับงวดวันที่ 1 เมษาของเฮานะคะ งวดที่ออกไปมื้อนี้นะคะ ออกไปมื้อนี้กะอาจารย์เพิ่นให้มานะคะ 10 บนบวกเลขวิ่งนะคะ ก็คือ 0 กับ 1 นะคะ ก็แตก 1 นะคะ พ่อแม่พี่น้อง แตกเลขวิ่งนะคะ ออก 481 นะคะ แตก 1 นะคะ แตกเลข 1 สำหรับท่านใดที่วิ่งก็คงจะรับทรัพย์ไปเต็มๆ นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ของเฮานะคะ ทุกหวยทุกโตที่อีหล่าพารวยนำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องของเฮานะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาเบิ่งหวยจับคู่ของอาจารย์นะคะ ที่เพิ่นจับคู่ให้นะคะ ก็มี 06 07 08 16 17 18 นะคะ พ่อแม่พี่น้อง หวยงวดนี้ออก 481 นะคะ ก็แตก 18 81 นะคะ พ่อแม่พี่น้อง แตกตัวกลับนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องของเฮาที่ซื้อนะคะ ก็คงจะรับทรัพย์กันไปเต็มๆ นะคะ แล้วก็สำหรับหวยข้างล่างนะคะ พ่อแม่พี่น้อง หวยข้างล่างที่อาจารย์เพิ่นให้มานะคะ ก็คือ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างก็มี 9 กับ 0 นะคะ ก็แตกนะคะ แตก 9 แล้วก็หวยวิ่งนะคะ วิ่งนี่เต็มๆ นะคะ พ่อแม่พี่น้อง เทิง 9 แล้วก็ 0 นะคะ มานำกันเลย หวยออก 90 นะคะ สำหรับท่านใดที่ซื้อล่างนะคะ อาจจะบ่ถืกสองโต ก็อาจจะถืกเลขวิ่งจั่งซี้นะคะ จั่งใดก็ ดีใจด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ถืก ท่านใดที่บ่ถืกก็บ่เป็นหยังนะคะ บ่ต้องเสียใจ เพราะว่างวดต่อๆ ไปอีหล่าพารวยกะนำหวยอาจารย์มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องของเฮาคือเก่านะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่างวดนี้อาจารย์เพิ่นจะให้ตัวใดมานะคะ อาจารย์เพิ่นให้หวยข้างล่างมาก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับให้ต่องวด งวดประจำวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะคะ 10 ล่าง ก็คือ 6 กับ 3 นะคะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับท่านใดที่ชอบหวยวิ่งนะคะ หวยวิ่งกะตามนี้นะคะ 6 กับ 3 ข้างล่างนะคะพ่อแม่พี่น้อง ทวนอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ก็คืออาจารย์เพิ่นให้ต่องวดมาก่อนนะคะ ก็คือวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 นี่หลัก 10 ล่างนะคะ ก็คือ 6 กับ 3 นะคะ และท่านใดที่ชอบหวยวิ่งก็คือจัดได้นะคะ 6 กับ 3 นี่ก็คือหวยต่องวดที่อาจารย์เพิ่นให้มานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับท่านใดที่เป็น FC หวยอาจารย์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดไลค์ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ซอยอีหล่าพารวยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการหาหวย หาแนวทางหวยมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ของเฮา สำหรับคลิปนี้อีหล่าพารวยก็ต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอีหล่าพารวยได้หวยอาจารย์มาก็จะมาอัปเดตลงให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาเบิ่งในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้อีหล่าพารวยต้องไปก่อน สวัสดีจ้า